สวัสดีครับ พบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงคลินิกหมากล้อมนะครับ ก็เป็นช่วงที่ถามตอบเกี่ยวกับหมากล้อมนะครับผมว่า ใครมีปัญหาอะไรนะครับผมก็สามารถทักผมมาที่ทางแชทได้นะครับผมแล้วก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็หรือไม่ก็จะถามใน ในคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมกลับเข้ามาตอบนะครับหรือว่าถ้าเป็น ที่มันต้องเป็นรายละเอียดแบบนี้จริงๆผมอาจจะทำคลิปให้เลยนะครับผมอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นจริงๆคำถามเนี้ยมีคนมาถามหรือปรึกษาผมเนี่ยมานานมากแล้วนะครับผมมานานมาก นานมากแล้วเหมือนกันแล้วผมก็ลืมไปเลย <laughs> แล้วก็ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีคนมาถามอีกนะครับผมก็จริงๆมีคนถามไอ้คำถามเนี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโอเค อ่าแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนั้นผมจะติดอะไรสักอย่างหนึ่งมั้งก็เลยไม่ได้ทำนะครับผมโอเคครั้งนี้ก็เวลาว่างด้วยนะครับผมเพราะว่าเรื่องของโควิดนะครับก็อ่าเพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยละกันนะครับผมโอเคเขาน้องคนนี้เขาถามว่า อ่าพี่เวลาเจอใน อ่าเขาเรียกอะไรโมโยหรืออะไรเงี้ยเราจะบุกเราจะบุกเส้นของในตำแหน่งแบบนี้ยังไงนะครับผมคนนี้เขาส่งรูปมาให้นี่เป็นนี้นะครับ อ่าเป็นเกมประมาณนี้นะครับผมนี่เขาส่งรูปว่าเนี่ยตรงตรงเนี้ยดูสีดำมันใหญ่มากเลยนะครับผมดำมันใหญ่มากเลยผมบุกไม่เป็นนะครับผมหรือ หรือว่าบุกไปแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของ รูปแบบนะครับผมรูปแบบของการบุกของในตำแหน่งเป็นนี่เขาเรียกว่าตาม้าใหญ่นะครับผม อ่ะมาดูตำแหน่ง อ่าเรียกอะไรรูปแบบการเปลี่ยนแปลงละกันนะครับผมโอเคปกติ ปกติเราจะเห็นสีดำจะเล่นแบบนี้กันใช่ไหมครับใน รูปแบบหนึ่งนะแต่ว่าเราเป็นอย่างนี้ปั๊บปั๊บออกมา แบบนี้แล้วเราบุกอ่ะถ้าเราจะบุกเราก็จะบุกตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับเราจะไม่บุก เราจะไม่บุกเข้าไปข้างในในพื้นที่ของสีดำแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันเกิดจากรูปเกมจริงล่ะมันจะเป็นยังไงนะครับผม เกิดจากเกมจริงอาจจะเป็นยังไงนะครับ เอ๊ะทำไมเป็นนี้โอเค อ่า โอเคอันนี้นะครับแบบรูปแบบนี้เป็นตาม้าใหญ่เนี่ยทีเนี้ยเราไม่สามารถที่จะบุกตำแหน่งนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ เพราะงั้นถ้าเราบุกตำแหน่งนี้ไม่ได้ปุ๊บเราจะบุกได้ตำแหน่งไหนอ่ะอย่าลืมว่าตรงเนี้ยอยู่ใกล้ชิดกับหมากดำตรงนี้ก็ต้องเปิดกว้างขึ้นนะครับผมเราสามารถบุกได้ตำแหน่งนี้นะครับ จุดที่เราสามารถที่จะ เล่นหรือการตอบรับของสีดำนะครับผม ที่การที่สีขาวบุกไปตำแหน่งนี้ได้ก็มีด้วยกัน A B C D นะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมแถม E ให้อีกเม็ดหนึ่งเม็ดนี้นะครับ เม็ดหนึ่งนะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูกันว่า จุดไหนที่เราเป็นจุดแรกที่เราจะเล่นเดินกันนะครับผมเอาเรามาเริ่มที่จุด ที่เรียกว่า อ่าจุด A ก่อนละกันนะครับผมจุด A จุด A ก็จะเป็นมินินะครับผมปกติแล้วหลายคนอ่ะชอบตั้งขึ้นกันนะครับผมแต่สังเกตไหม เวลาเราจะอยู่หนีอยู่ในโครงสร้างเขาอ่ะเราควรต้องแซงนำหน้าเขานะครับถ้าเล่นอย่างเงี้ยมาปุ๊บเขาจะสามารถกดเราต่อได้แล้วถ้าเล่นอย่างนี้ออกมา เขาก็จะ เล่นนี่ทีหนึ่งนะครับผม ปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเราพอเรากระโดดออกมามิเนี้ยออกมาเนี่ย สีขาวไม่ค่อยดีเลยนะครับผมเป็นการแลกเปลี่ยนออกมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เจอในโครงสร้างโมโยอย่างนี้ปุ๊บเราก็บุกตำแหน่งนี้เลยนะครับผมกระโดดขึ้นนะครับเห็นไหมสีขาวมินิกับ ดำมินิก็จะ สีขาวดูที่สีขาวตำแหน่งวงกลมนะครับกับดำวงกลมเนี่ยเห็นไหมสีขาวนำหน้าสีดำวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค อ่ะทีนี้ เล่นมินิอ่าถ้าสีดำเลือกที่จะช้อนล่างแบบเอ้ยฉันก็เชื่อมได้ดิ อ่ะนะครับผมเราก็ให้เขาเลยนะครับ ประมาณนี้นะเห็นไหมเราก็ทะแยงหนีออกมาได้เลยหรือไม่ก็ จะเล่นตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับผมเล่นตำแหน่งนี้เห็นไหมเขาเล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาเห็นไหมออกมาปุ๊บเห็นไหมครับว่าสีดำจะค่อนข้างแบนนะครับอย่างนี้สีดำรับไม่ได้นะครับดำไม่รับไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น แต่ถ้าสีดำเล่นตำแหน่งนี้อ่าโอเคก็จะประมาณนี้ผมก็จะเชื่อมนะครับอัตลิอ่าไม่ตลิ เขาอัตลินะครับผมดำกินเล่นแบบนี้เห็นไหมครับว่าเขาก็สามารถบุก ลดพื้นที่ของสีสีดำได้ไปเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ออกมาเขาวิ่งข้างนอกโครงสร้างโมโยของสีขาวก็จะได้นะครับอย่างนี้ดำไม่ค่อย ชอบนะครับผมแบบนี้ นี่บอกอ่ะถ้าดำปุ๊บดำก็โจมตีแบบนี้สินะครับผมทีเนี้ย ดำโจมตีแบบนี้เราก็สามารถที่จะกระโดดตำแหน่งนี้ได้แล้วนะครับผม อ่าแต่เราอาจจะต้องเบียดก่อนนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับผม นี้บอกอ้าวนี้ไม่โดนตัดหรอโดนตัดตำแหน่งนี้โอเคอันนี้ถ้าตัดถ้าสมมุติว่าสีดำตัดนะครับผมดำตัดจะเป็นแบบนี้ อ่าทีนี้ใช่ไหมครับเราเอาตะลิก่อนนะครับผมอัตลิตึ๊บต่อลงปิดนี่อัตลิเบียดนี่เห็นไหมครับนี่เป็นเทสึจินะครับผม แบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็ อ่าต่อลงอีกทีนึงนะครับผมดำต้องเล่นมินินะครับ ถ้าดำไม่เล่นดำเลือกต่อลงมินิผมเชื่อมล่างนะครับผมก็คือก้อนนี้สี ดำตายแล้วนะครับผมไม่ได้เพราะงั้น ดำจะเป็นต้องอัตลิมินิเอาไม่ใช่สิ เอ๊ะทำไมกลายเป็นหมากของเรา เอ๊ะ โอเคตอนนี้ปุ๊บออกมา ต่อลองโปรลมแล้วต่อไปก็ตาดำฉี่ อ๋อเห็นครับผมพอหลังจากสีขาวเล่นมินิปุ๊บดำก็ต้องเล่นตำแหน่งนี้นะครับผมเห็นไหมรูปนี้ก็จะจบ โจสกิเลยนะครับอย่างนี้ดำต่อลงไม่ได้นะครับผม ถ้าเราจบนี้ปุ๊บขาวสามารถที่จะเล่นปากเสือคูตัดตำแหน่งนี้นะครับผม อ่าเขาเชื่อมเราก็กระโดดออกมาข้างนอกแหละเห็นไหมครับการบุกพื้นที่ในบริเวณอย่างเงี้ยออกมาสี ดำไม่คุ้มเลยแถมก็เนี้ยกลายเป็นเส้นแล้วเป็นวีคด้วยซ้ำนะครับผมเป็นวีคด้วยซ้ำนี้เขารับอ่าดำรับไม่ค่อยได้นะครับ ในอนาคต อ่า ในอนาคตสีขาวก็เล่นมินิเปเซนเต้ด้วยนะครับเห็นไหมแวะปุ๊บเราก็เชื่อมนะครับผมเห็นไหมว่าดำแทบไม่เหลือพื้นที่เลยนะครับผมนี้ไม่ค่อยดีเลยสำหรับดำนะครับ โอเค อ่าเพราะงั้นเป็นไปได้ที่ดำจะเลือกรักษาตำแหน่งนี้นะครับเพื่อสร้างเชฟบริเวณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวอาจจะไม่ตัดก่อนจึ๊บลบก่อนตึกอ่าอ๋อที่จะตัดปุ๊บก็เล่นมินินะครับ เล่นมินิออกมาสมมติถ้าขาวทิ้งพื้นที่อื่นทีนี้ตัดได้แล้วนะครับผม เห็นไหมครับมันพอดีเป๊ะเลยต่อให้เราจะลิเม็ดนี้ก็มันก็ตัดได้แม้ตอนลงปุ๊บเห็นไหมเชื่อมได้แล้วนะครับ เพราะงั้นรูปนี้ก็จะเชื่อมกันได้นะครับผม เพราะงั้นถ้าอย่างนั้นออกมานะครับผมขาวจะเป็นจะต้องเลือกรักษาก่อนนะครับผมเช่นเม็ดนี้นะครับ รักษาแผลตัดเห็นไหมครับพอรักษาแผลตัดแล้วก็ขู่จะไปทำบริเวณกับสีดำบนนี้ถ้าดำถอยนะครับผม เราก็เลือกทะแยงอย่างนี้ออกมา เราก็บรรลุจุดประสงค์ในการบุกพื้นที่แล้วก็วิ่งหนีออกมาได้นะครับเป็นการสร้างเชฟนะครับผม อ่าโอเคนะอันนี้เรามาดูรูปต่อไปกับตำแหน่งอ่าตำแหน่ง B ตำแหน่ง B เนี่ยเป็นเม็ดที่ ไม่ดีที่สุดนะครับผมไม่ดีเลยนะครับผมเพราะว่า นอกจากประสิทธิภาพหมากของสี ดำเนี่ยจะลดลงแล้วนะครับแถมไม่ได้กดดันขาวเลยขาวมันยืนสามารถยืนสร้างห้องตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าขาวอาจจะต้องกระโดดก่อนนะครับผมแล้วก็กระโดดตามแบบนี้นะครับ อ่า ถ้ามารับนี้อ่ามีขาวก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าขาวกระโดดต่อทีนึงดำก็สามารถที่จะเล่นสร้างฐานได้บริเวณแถวนี้นะครับผม นี้ออกมาสี ดำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ค่อยดีเลย โอเคอันนั้นมาดูตำแหน่งต่อไปนะครับผมอ่าตำแหน่ง C นะครับผม อุ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้เกินไปนิดนึงนะครับตำแหน่ง C นี้เม็ดนี้เป็นเม็ดที่สีดำต้องการที่อยากจะได้ข้างนอกเป็นหลักนะครับแต่ก็ยอม เสียพื้นที่ตรงนี้ไปนะครับและนี้ดำขาวจะสามารถที่จะลอดพื้นที่บริเวณนี้ยังไงล่ะนะครับผมเป็นเพื่อนๆนี่จะทำยังไงเพื่อนๆบอกเอาต้องวิ่งเข้าหาสร้างฐานก่อนนะครับผมปุ๊บทีนี้ปุ๊บอ่าดำก็จะเล่นนี่อันนี้ออกมาสีขาวไม่ค่อยดีแหละนะครับ แบบนี้ไม่ค่อยดีละ เพราะงั้นสีขาวต้องทำยังไงล่ะสีขาวก็สร้างฐานตรงนี้ก่อนปุ๊บขู่ จะตัดตรงนี้นะครับสมมติดำเล่นที่อื่นนะครับ เราสามารถที่จะเบียดตึ๊บปึ๊บเราก็ตัดตำแหน่งนี้ได้นะครับผม อ่าผมต้องพยายามล้างหน่อยนึงนะไม่งั้นมันชอบแหลกอ่ะเออมันชอบติดบัฟอะไรเงี้ย อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้ถ้าสีดำเลือกรักษาตำแหน่งนี้นะครับขาวก็จะเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม อ่าถ้าดำเล่นนี่นะครับขาวก็จะสามารถสร้างรอดได้ตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหมขู่เชื่อมกัน นะครับผมอ่าดำอาจจะเล่นเป็นนี้นะครับปึ๊บปึ๊บอัตลิเชื่อมนะครับผมประมาณนี้อย่างนี้สีขาวก็รอดแล้วนะครับ บอกอ้าวแต่ถ้าสมมติว่าสีขาวเลือกที่สีดำเลือกที่จะโจมตีต่อนะครับผม ขาวก็จะสามารถเล่นนี้ได้นะครับ ตึ๊บตึ๊บนะครับผมตึ๊บตึ๊บ แล้วก็เบียดนี่ตึ๊บตึ๊บอ่าแล้วก็เล่นตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับทีเนี้ยขาวอ่ะมีเม็ดเทสจิเม็ดหนึ่งนะครับผมคือเม็ดนี้นะครับอูอูอูตัดแล้วก็วิ่งออกมาแบบนี้นะครับผมแต่ว่าขาวสามารถที่จะเล่นตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ ถ้าขาวตั้งขึ้นดำตั้งขึ้นเหมือนกันนะครับไม่งั้นโดนสีขาวตะลิทีนี้สีขาวมีมัดเม็ดเทสจิคือเม็ดนี้นะครับ ดำไม่สามารถทำอะไรได้เลยดำต่อออกอย่างเดียวนะครับนี้ก็สามารถที่จะ อ่าเห็นไหมวิ่งหนีออกมาได้แล้วนะครับนี้ออกมา สีขาวสีดำน่าจะพังนะเพราะว่าพื้นที่ถูกทำลายแถมตัดโดนตัดเป็นเสี่ยงกลุ่มนี้ก็วีคด้วยนะครับ แต่ถ้าสีดำเล่นนี่อ่ะ happy เลยนะครับเราตัดตรงนี้ได้นะครับ อ่าบอกอ้าวพี่แล้วตรงนี้ไม่มีสะเทือนหรอจริงๆแล้วไอ้ก้อนเนี่ยมันน่าจะรอดแล้วนะครับผม ต่อให้สีดำตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ ตั้งขึ้นแบบนี้มันก็รอดแล้วนะครับก็บอกอ้าวก็โจมตีก้อนนี้ก่อนไง นี้ปุ๊บออกมาผมไม่รับแล้วผมเล่นนี้ต่อนะครับผมถ้าเขาทิ่มปุ๊บปุ๊บเล่นนี้ใช่ไหมครับผมก็จะ หนีออกมาแบบนี้นะครับผม เห็นไหมมันก็สามารถรอดได้นะครับ อืมเพราะฉะนั้นรูปนี้ออกมานี่ออกมาสีดำต้องการข้างนอกเป็นหลักนะครับผมดำตั้งข้างนอกเป็นหลักแบบนี้ออกมานี่ ประมาณนี้นะครับผมดำต้องการเห็นไหมแต่ว่าก็แลกเปลี่ยนกับข้างนอกสีสี ดำไปแบบนี้นะครับผมหรือไม่ก็จะกระแทกแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูเม็ดต่อไปกันนะกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆว่ามันเดินหมากเร็วก็พยายาม stop ไว้นะครับผมแล้วก็อ่านตำลองหมากดูอันนี้อ่าดูตำแหน่ง C C D R D แล้วนะครับผม เม็ด D นี้ก็เป็นเม็ดเหมือนคล้ายๆโจสกิรูปนี้นะครับผมเนี่ยอ่าไม่ใช่ เดี๋ยวขอลบก่อนนะครับปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเหมือนโจสกิรูปนี้นะครับเห็นไหมแรงกระแทกปุ๊บ แล้วก็เบียดแล้วก็ตั้งขึ้นนะครับผม เนี่ยเป็นรูปโจสกิเลยนะครับปุ๊บเห็นไหมเหมือนกันนะครับผม แต่บอกว่าถ้าอย่างนี้ขาวตัดล่ะถ้าขาวตัดออกมาดำทำไงดำสามารถที่จะเล่นทะแยงนะครับผม หรือ จะเล่นอัตลิแบบนี้นะครับผม เชื่อมแบบนี้นะครับผมแล้วอัตลิ เนี่ยเห็นไหมครับก็สามารถที่จะดำก็สามารถที่จะรอดและแข็งแรงด้วยนะครับผมเห็นไหมครับแล้วลองเปลี่ยนเทียบกันระหว่างเมนี้นะครับถ้าเราตัดออกมาอุ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่าสมมติว่าถ้าดำตัดออกมาเมนี้ออกมาเห็นไหมก็ตัดอัตลิแล้วเชื่อมแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะเล่นเชสทีนึงด้วยซ้ำอ่าปิดนี่อัตลิ อัตลิ จึ๊บจึ๊บแล้วก็เล่นมินิเห็นไหมครับก็สามารถรอดได้แล้วนะครับถ้าสีดำตัด ถ้าดำไม่ตัดดำเลือกที่จะตั้งขึ้นเหมือนโจสกินะครับผมเขาก็สามารถเล่นตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็เล่นมินิได้ นะครับผมแล้วดำเล่นมินิในการโจมตีปิดล้อมนะครับขาวก็จะเล่นเหมือนเดิมมินินะครับ ก็สามารถสร้างรอดได้แล้วนะครับ บอกอ้าวถ้าเล่นอย่างนี้มาปุ๊บแล้วถูกโจมตีอย่างนี้ล่ะ ขาวก็จะสามารถที่จะโดดขึ้นแบบนี้ได้นะครับผมก็สามารถวิ่งออกมาข้างนอกได้แล้วเหมือนกันนะครับผม รูปนี้มันก็เลยกลายว่าขาวก็สามารถที่จะแข็งแรงนะครับผมวิ่งออกมาได้ด้วยนะครับ นี่แต่เพราะว่ามันมีปัญหาของเรื่องแผลตัดตรงแนวนี้มันเลยทำให้ สีดำค่อนข้างกังวลหรือว่าสีขาวสามารถที่จะใช้ปัญหาแผลตัดของดำตรงเนี้ยได้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผม โอเค อ่ะและรูปนี้ถ้าสมมติว่า อ่า เล่นเม็ดนี้ตั้งขึ้นใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะเล่นตำแหน่งนี้ได้เป็นโจเซกิเหมือนกันนะครับเล่นนี้เห็นไหมปุ๊บปุ๊บ แล้วเราก็รักษาแบบนี้เห็นไหม ก็เป็นโจเซกิแล้วนี่นะครับผมเป็นโจเซกิแล้วนะครับเห็นไหมเขายิ่งรอดได้ง่ายง่ายง่ายกว่าเดิมด้วย <laughs> อืมโอเคอันนี้เรามาดูเม็ดต่อไปกันนะครับเม็ดต่อไปเป็นเม็ดที่ เรียกว่า เม็ดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้กันก็ต่อเมื่อ ดำอยากจะไฟแล้วแล้วอยากจะสู้แบบเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าขาวเล่นตั้งขึ้นนะครับผม และเบียดเมนี้นะครับ สีดำจะไม่เลือกตัดนะครับถ้าดำเลือกตัดออกมาขาวดีแน่นอนนะครับผมขาวดีแน่นอน ดำจะเลือกตั้งขึ้นนะครับ ขาวเชื่อมเล่นนี้นะครับผม อ่าแล้วเล่นนี่ต่อทีหนึ่งตึ๊บแล้วก็กระโดดแบบนี้นะครับผมก็จะปิดล้อมประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเพราะนี้ก็มาต้องการที่จะสู้หรือว่าสีดำที่อยากจะตัดในอนาคตนะครับถ้า ขาวไม่อยากสู้ด้วยขาวไปเชื่อมนะครับขาวดำก็จะบุกตำแหน่งนี้ต่อนะครับผม ประมาณนี้อย่างนี้ก็สามารถเล่นกันได้นะครับผม โอเคนะครับผมอ่าลองมาดูกันว่ามันมีกี่แบบแต่ส่วนใหญ่เราชอบใช้กันนะครับผมใช้กันอยู่ประมาณ เนี่ยแบบนี้ <laughs> แบบนี้เลยนะครับผมส่วนใหญ่ที่ชอบใช้กันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วปุ๊บเราตั้งขึ้นไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าตรงนี้มีมินิอยู่แต่ถ้าตรงนี้เป็นบริเวณสีขาวหรือว่าตรงนี้ไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่เหนือเหนือมากนะครับผมก็สามารถเล่นได้อยู่เนี้ยลองดูสมมติปุ๊บเห็นปะ ดำตรงเนี้ยกับขาวตรงเนี้ยก็ยังดำยังสามารถดำยังอยู่เหนือกว่าขาวอีกนะครับผมนี้เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้น ดำก็จะต้องเลือกตำแหน่งเม็ดนี้นะครับผมเป็นหลักขาวต้องเลือกตำแหน่งเม็ดนี้เป็นหลักเลยไหม เม็ดนี้กับเม็ดนี้ก็จะเท่ากันแหละนะครับผมโอเคเนาะ นะครับผมโอเคครับก็ถ้าใครมีปรึกษาอะไรนะครับผมก็เดี๋ยว สามารถที่จะปรึกษาผมได้หรือว่าทิ้งคอมเมนต์นะครับผมพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวถ้า มีเป็นรายละเอียดที่มันยิบยิบน้อยๆเดี๋ยวมาทำคลิปให้นะครับผมโอเคครับครั้งนี้ก็ อย่าลืมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจของคนทำนะครับผมโอเคครั้งนี้ก็สวัสดีครับ